อาซาฮิยามะโดบุสึเอ็น สวนสัตว์อาซาฮิยามะนะคะ ที่ ฮอกไกโด เสียค่าเข้าเท่าไหร่ไม่รู้ นี่ค่ะ อันนี้เป็นช่วงโคโรนานะ โควิด ก็ยังมีคนเข้ามาเที่ยวอยู่เนาะ ค่าเข้า ผู้ใหญ่อายุ 16 ปีขึ้นไป 1,000 เยน เด็กม.ปลายก็ 700 เยน ผู้ใหญ่ที่มาเป็นกรุ๊ป 25 คนขึ้นไปก็ 900 เยน ถ้าคนพิการก็ 600 เยน เด็กม.ต้น เด็กต่ำกว่าม.ต้น เข้าฟรี เด็กอายุ ไม่ใช่ผู้ใหญ่อายุมากกว่า 70 ปีเข้าฟรี คนทุกพลภาพเข้าฟรี อันนี้เป็นรถบัส สาย รถบัสที่มาจาก คุโกะ สถานีรถไฟ มีหมด โอ้มีร้านอาหาร ของเล่น อันนี้บรรยากาศทั่วๆไป ไปดูแผนที่ดีกว่า ดูแผนที่ว่ามีสัตว์อะไรบ้าง จะเดินไปดูอะไรบ้าง มียีราฟ มีเสือ มีหมี มีลิง มีเพนกวินด้วยนะ เพนกวิน
もうね、ここ。
とりあえずレッサーパンダ。
うん。
โอ้ยมีภาษาไทยด้วย ไทยงงมากเลย <laughs> มีภาษาไทยด้วย
うん、来るんだ、いっぱい。
ภาษาเกาหลี ภาษาจีน
狼も行きたい。
นี่น่าเพนกวินมีหรือเดี๋ยวโช
ガイドマップない
ไปดูเพนกวินกันดีกว่า
ガイドマップ。
มิงโก้ ขายาวมากเลย
単調だ。
สีมันสวยเนาะ สีขนมันสวยสวย ฟลามิงโก้
あんな風に水を飲むんだ。すごい変わっとるな、あれ。何、足踏みするとね、水が出るで、あれ。
すげえ。
そうだろ、足踏みすると水が出るってことだろ、あれ。なんであそこの水飲まんの？
いや、そうな。
<laughs>
じゃないかな。
เนี่ยเอสอะ
違う。
สีแดงๆ อาหาร
持つからこっち。2時間でもいい。
フラミンゴって感じ。
気持ちんだよりな、分かったからや。いいな。
ฟลามิงโก้
いいな、いいな。
โอ้ยก็ทำแบบรั้ว แบบมือยื่นเข้าไปจับนกได้เลยอะ
俺
ไปดูต่อไป Flying Bird House
軽いよ。結構気をつけて。一回、あ、てかやってみて。
อ๋อ มันจะเป็นประตูเข้าไปอย่างนี้นะ
何をしたいの？
告白させてあげる。
นี่สำหรับดูนกโดยเฉพาะ
本当に軽い。
もう軽いね。何が。
โซนนี้ดูนก อันนี้นกอะไร
もう仲良し。
นกไปไหนหมด อ้าว ไม่เห็นมีเลย ไม่เห็นมีนกเลย <laughs> ฮะ 何もない。うちもあるよと、た、い、
もっとでかいわ。
何これ。
竹とこは。学校行くな、竹や。
もっとで、もっとすごいでもいいよ。
ある。โอ้ยนกเป็ดน้ำ อันนู้นสีดำ อันนั้นห่านอะ
何これ。
ห่าน อันนี้ห่าน ตัวอ้วนปุกลุก นกเป็ดน้ำ เพนกวินเขาอยู่ในที่อาศัยเย็นเนาะ ข้างในมันก็จะหนาวสักหน่อย กลิ่นเหม็น <laughs> กลิ่นเหม็นมากเลย
だけどこれ涼しくないこれ。繋がっとるぞ、こ
ว้าว
水は冷たいぞ、多分。
どこ？
え？
เพนกวินどこ？
ペンギンいなくなっちゃった。
อ๋อ นี่ไง มาแล้ว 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 เพนกวิน
あ、うんこした。おい。
え、どれ？
どれ？
นี่นี่นี่
うっ。
เพนกวิน นี่วิ
むずいな、ペンギンって。
คุณต้อยตัวอ้วนปุ๊กลุกเลย
いかんなよ。うんこしたとこ見たもんで気持ち悪くなってきたよ。
ค่ะโอ้ย ไหน เป็นเนาะ นี่ จบมันไม่ใส่
そうそうそう。うわ、早い、今飛んでたよ。
เพนกวิน น่ารักดีอะ ดูดิ น่ารัก <laughs> ลงน้ำกันเลย โอ้ยเพนกวินน้อย เพนกวินเด็กน้อย ดูขึ้นมาแล้วก็มาสะบัดขน เพนกวินน้อย ชื่อเลย น่ารักจริง ชื่อใหญ่
いまして、こっちの今後ろにいるのが、
หมีขาว
北斗というオスの個体ですね。今年の6月に、姫路動物園から来た個体になります。
อ๋อ
で、あと反対側の方にも、プールがあって、そちらには今、ルーというメスが出てます。あともう2頭ですね、メスの個体がいますけれども、午前中外に出ていて、今もう中の方に入っていますので、見ることできませんけども、全部でオス1頭とメス3頭ですね、飼育をしております。今まででしたら、向こうのプールの方で、泳ぐ姿を見てもらいながらもぐもぐタイムっていうのをやってたんですけれども、北極熊は皆さんね、白熊白熊って呼ばれる方多いと思いますけれども、よく見ていただくと真っ白じゃないのもね、わかると思います。ちょっと黄色っぽい、色をね、しているのがわかると思いますけれども。
อืม หมีขาวนอนอยู่ตัวนึงนะคะ เนี่ย ตัวนี้ตัวเล็กนะ เมื่อกี้ตัวใหญ่มากเลย นอนอยู่ เนี่ย ตัวเล็ก อันนี้แม่อุ้มพามาดูด้านหลังนะที่เขาโชว์ให้อาหารมัน ตัวใหญ่มากเลย หมีขาว แต่จริงๆไม่ใช่สีขาวนะสีเหลือง โอ้ตัวเบ้อเร่อเลย ดู นี่ โอ้ย ขย้ำคนทีหนึ่งจะเหลืออะไรเนี่ย อันนี้ตัวอะไรเนี่ย เหมือนแรดคูนเลยอ่ะ
アライグマだろ。
เหมือนตัวแรดคูนเนี่ย เนี่ยให้ดูตัวเต็ม
うんこ、うんこばっかだよ。
เลนซา
あ、もううんこする。
อะมาตังโก
うんこ。あ、うんこした。
เล โนโบลาไนเนาะ
おお、登れんだろ、これ、多分。
โอ้เดินใหญ่เลย
登って
ตัวแรดคูนนี่หว่า
登れんなんだろう、これ。
โอ้อะไรก็แล้ว เฮ้ย ฮัลโหล มันหน้าเหมือนแมวเลยไหนตัวเนี้ย แมวและเสือเนี่ย ฮัลโหล เฮ้ยหน้ามันตลกดีว่ะไปนะไม่มีสัตว์ในห้องนี้ <laughs> อันนี้เหมือนนกเขาแมวขาว ดูจากรูป <laughs> นกเขาแมวขาว ฮะ มาแล้ว เจอแล้วหมาป่า นี่หน้าตาเป็นแบบนี้ หมาป่านั่นเนี่ย นี่ตัวหนึ่ง โอ้ โหตัวใหญ่มาก ตัวใหญ่มาก ดูกัน กวางนะคะกวาง กวางธรรมดาหรือกวางเรนเดียร์ก็ไม่รู้ น่าจะกวางนี่แหละ ลิงกันนะคะลิง ลิงอุรังอุตังป่ะไม่รู้ลิงอะไร ลิงอ๋อลิงชิมแปนซี ลิงชิมแปนซี อันนี้ก็ลิงนะลิงภูเขา เขาบอกว่าลิงภูเขา เหมือนลิงลพบุรีแถวบ้านเราอ่ะ โอ้ยมีหมูด้วยข้างล่างมีหมู <laughs> ข้างล่างมีหมูข้างบนมีลิง โอ้ย บันเทิงอะ ยีราฟ คอยาวๆมาแล้วครับเดินมา คอยาวมากเลย มาแล้วยีราฟ กิตากิตา ตัวผู้ตัวเมียปะ โอ้ย ตัวยาวแท้เนาะ <laughs> ขยุยเขาคัน อุ้ย
何匹いるのこれ。
เชื่อ
お母さん。
ค่ะ เป็นยังไงบ้างคะเพื่อนๆสวนสัตว์อาซาฮิยามะ ก็ที่นี่ก็จะเปิดตลอดทั้งปีนะคะ แต่เวลาเปิดปิดของแต่ละฤดูมันจะไม่เท่ากันนะคะ อย่างฤดูร้อนนี่ก็จะเปิด 9:30 ถึง 5:15 นาทีนะคะ ฤดูใบไม้ร่วงตุลาถึงพฤศจิกายนก็ 9:30 ถึง 4 โมงเย็นนะคะ ฤดูหนาวก็จะเปิด 10:30 ถึงบ่าย 3:30 นะคะ เพื่อนๆก่อนจะมาก็ตรวจสอบเวลากันให้ดีๆนะคะ แล้วก็ สวนสัตว์ที่นี่ส่วนมากไฮไลท์ก็จะเป็นหมีขาวกับเพนกวินนะคะ แล้วก็จะมีการแสดงโชว์ แต่ละวันนี้ต่างเวลากันนะคะสวนสัตว์แต่ละชนิดแต่ละชนิด ก็ที่นี่มีรถบัส มา ทุกชั่วโมงนะคะมาถึงสวนสัตว์ที่นี่ก็ถ้าเพื่อนเพื่อนจะมาก็ให้เช็คเวลาให้ดีๆนะคะ ก็ แม่อุ้มก็ขอแนะนำนะคะ ถ้าเด็กๆมาเที่ยวที่นี่ก็แนะนำเลยค่ะ โอเคค่ะ บ๊ายบาย